สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแม็กครับ
ปกติเป็นคนไลฟ์สไตล์แบบไหนครับแม็ก
ก็ธรรมดาครับวัยรุ่นบางกอกเข้าไป
สิ่งที่ทำให้แม็กมีความสุขในชีวิต
ได้อยู่กับเพื่อนแค่นั้นเอง
ได้อยู่กับเพื่อนๆนี่และสิ่งที่ทำให้แม็กมีความทุกข์ที่สุดในชีวิต
พ่อแม่ครับ
ทำไมอ่ะ
ผมชอบอยู่กับเขามันดูไม่เป็นส่วนตัวไม่เป็น privacy
อ๋อความทุกข์ของเราเนี่ยมันส่งผลต่อการพักผ่อนหรือการนอนป่ะวะ
นิดนึงครับมันก็คิดไปเรื่อย
วันหนึ่งแม็กนอนวันละกี่ชั่วโมง
ตอนปิดเทอมก็สองชั่วโมงครับ
แล้วถ้าเปิดเทอมอ่ะ
หกชั่วโมงได้
เฮ้ยทำไมตอนปิดเทอมนอนน้อยกว่าวะ
เล่นเกมครับมีความเป็นส่วนตัว
อ๋อคิดว่าไอการนอนสองชั่วโมงสามชั่วโมงมันพอไหม
ไม่พอครับ
วันหนึ่งคนเราต้องควรนอนกี่ชั่วโมง
แปดชั่วโมงขึ้นไปครับ
พี่มีคำถามและมีเกมมาให้เล่นอันดับแรกให้แม็กปิดตาก่อนอ่าลองบีบบีบนวดนวดดู ลองทายนี่คืออะไรอย่าเพิ่งลืมตานะ
เบาะที่รองตัวหรือเปล่าหรือที่ฟูกที่นอน
อีกสักคำไป
น่าจะเป็นอะไรที่ช่วยทำให้นอนได้ง่ายขึ้น
อยากรู้ไหมมันคืออะไร อ่ะลองลืมตาดู เคยเห็นของแบบนี้ไหม
ไม่ครับ
มันคือหมอนยางพาราแท้รู้ไหมว่าหมอนยางพาราแท้นี่ช่วยอะไร
ทำให้นอนได้สบายขึ้นครับ
นี่ <laughs> อย่างเก่งอ่ะปกติแล้วถ้าสมมติว่าแม็กนอนวันละแปดชั่วโมงเนี่ยคิดว่าเพียงพอยัง
ก็พอในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับเพราะน่าจะมีแรงในการใช้ชีวิตประจำวันได้มากขึ้นถ้าการนอนเพียงพอและเราสบายกับการนอนมากขึ้น
ระหว่างนะวันหยุดอ่ะจะให้แม็กไปเที่ยวกับนอนอยู่กับบ้าน
นอนอยู่กับบ้านและเลือกหมอนอันนั้นครับ
นี่ขอบคุณมากครับแม็กสนใจสินค้ากดตะกร้าเหลืองตรงนี้ได้เลย